อย่าพึ่งอย่าพึ่งครับเตียอ่ะขยับขึ้นหน้าขยับขึ้นหน้าขยับขึ้นหน้ามาค่อยๆขยับขึ้นหน้ามา ค่อยๆขยับขึ้นหน้ามาค่อยๆขยับขึ้นหน้ามาค่อยๆขยับขึ้นหน้ามา ค่อยๆขยับขึ้นหน้ามาค่อยๆขยับขึ้นหน้ามาค่อยๆทีละสามช่องค่อยๆค่อยๆค่อยๆ อ่ะค่อยๆขยับขึ้นหน้ามาค่อยๆขยับขึ้นหน้ามาอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะค่อยๆขยับขึ้นหน้ามานะ ค่อยๆมาค่อยๆมา ค่อยๆค่อยๆอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะเตรียมนะเตรียมนะ ค่อยๆขยับขึ้นหน้ามาค่อยๆขยับขึ้นหน้ามา ไม่ต้องรีบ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 ค่อยๆขยับขึ้นหน้ามาอย่าแหลมอย่าแหลม อย่าแหลมมันจะทับล่างนะสามสองหนึ่งถอยโซนกลับหลังถอยโซนกลับหลังสวิตโซนกลับหลังสวิตโซนกลับหลังมาสวิตโซนกลับหลังมาตั้งตั้งสลิมขึ้นเคลียร์ไปเคลียร์ไปดำทับขึ้นไปกดทับขึ้นไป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 ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยทับขึ้นไปทับมาสายล่างทับมาสายล่างตั้งสายล่างมาตั้งสายล่างมา ตั้งสายล่างมาตั้งสายล่างมาตั้งสายล่างมาขยับสายล่างมาชุบเพื่อนหน่อยสลิมขึ้นชุบเพื่อนหน่อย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  สลิมขึ้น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 ชุบเพื่อนหน่อย สลิมขึ้นชุบเพื่อนหน่อย อืมโอเคโอเคไม่ต้องเติมไม่ต้องเติม อืมกดทับกดทับเล่นรอบหน้าเล่นทับไปเลย
เมื่อกี้ เมื่อกี้ R O S E อย่าขึ้นไปเล่นบนบันไดนะครับ
อ่าเมื่อกี้มีใครขึ้นไปเล่นบนไดห้ามขึ้นเล่นบนไดนะโซนโซนหนึ่งกับโซนสามเท่านั้นนะ อ่ะของเราบีวิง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  บีวิงกลับบีวิงกลับบีวิงกลับแล้วก็รีกันตายใหม่ อ่าเล่นบนบนกับล่างเหมือนเดิมนะเล่นรอบนี้เล่นบนกับล่างนะอ่าฟังผมนะอ่า A A กับ C อยู่ล่างนะครับอ่าตี้หกกับ A กับ C อยู่ล่างแล้วก็กรุ๊ป B อยู่บนนะ A กับ C อยู่ล่างนะอย่าเพิ่งนะรีกันตายไปก่อนนะ รีกันตายไปก่อนนะไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบนะ รีกันตายรี buff ใหม่นะกิน buff ใหม่นะ ของเราตั้งหนึ่งนะของเราตั้งหนึ่งนะของเราตั้งหนึ่งนะตั้งหนึ่งนะ ตั้งหนึ่งตั้งหนึ่งอ่าใครบัฟเสร็จแล้วรีกันตายเข้าไปแล้วกดตั้งหนึ่งไปตั้งที่หนึ่งวิ่งไปตั้งที่หนึ่ง ตั้งที่หนึ่งเลยวิ่งเข้ามาเข้ามาตั้งหนึ่งเลย รอบนี้รอบนี้ไม่เล่นถอยนะเล่นเล่นปกติบนกับล่างนะวิ่งบนกับล่างนะ ค่อยๆเล่นนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เราตั้งหนึ่งนะครับเราตั้งหนึ่งใครวิ่งไปนู่นป่ะน่ะ rebuff ขึ้นหน่อย rebuff ขึ้นหน่อย
มีคนวิ่งผิดไหมคนหนึ่ง กลับมาละ
Rebuff ขึ้น rebuff ขึ้น rebuff ขึ้นตั้งหนึ่งตั้งหนึ่งมาตั้งหนึ่งมาตั้งหนึ่งมาตั้งหนึ่ง เล่นบนกับล่างนะบนกับล่างนะ สลิมขึ้น rebuff ขึ้นเต้นเลือดขึ้น
คน อ๋อคุณ สามคนยังไม่มา
ของเราขาดใครอีกเปล่าสามคน rebuff ขึ้นใหม่ rebuff ใหม่ rebuff ใหม่ rebuff ใหม่ เล่นบนกับล่างนะเล่นบนกับล่างนะ อยากกูดาวโอเคกูดาวเสร็จแล้วบอกกูดาวเสร็จแล้วบอกรอรอบัฟเฟิล ไอดีมบอกแป๊บนะครับ เช็คของด้วยมีใครโดนปลดไหมเช็คของด้วย อ่าฟังผมนะ A กับ C อยู่ล่างแล้วก็ตีหกนะครับนอกนั้น B อยู่บนนะครับ เอ้ยไม่ใช่ อ่าอ่า B อยู่บนถูกแล้วอ่าเตรียมนะเตรียมนะอย่าเพิ่งนะ อ่าสลิมขึ้น rebuff ขึ้น rebuff ขึ้นใหม่ rebuff ขึ้นใหม่สลิมขึ้น กดยาด้วยนะกดยาด้วยนะกดกดเหลืองก็ได้นะเพราะมันแรงอยู่ อ่ากดล้างสถานะกดเหลืองด้วย อ่าให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้พิมพ์ในกิวนะใครพร้อมอ่าใครยังใครยัง delay ไม่เสร็จให้ให้พิมพ์ด้วยนะ ไม่ต้องถอยนะรอบนี้จะบวกนะเล่นบนกับล่างนะ พร้อมแล้วบอกนะต่ออ่าหาย delay หายแล้วบอกนะ delay หายแล้วบอกนะ อ่าเตรียมดีเฮ delay หายแล้วบอก delay หายแล้วบอก กูดาวเสร็จแล้วบอกกูดาวเสร็จแล้วบอกครบแล้วบอกครบแล้วบอก ใครพร้อมพิมพ์พร้อมใครพร้อมพิมพ์พร้อมเลย ใครพร้อมพิมพ์พร้อมใครพร้อมพิมพ์พร้อมใครพิมพ์พร้อมพิมพ์พร้อมเลยใครพร้อมพิมพ์พร้อมเลย อ่าอย่าวิ่งกลับมา rebuff ครับ rebuff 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 ขึ้น อย่าลืมนะเล่นบนกับล่างนะ พร้อมนะแจนวัฟเฟิลเตรียมนะโหลดเสร็จกันหมดแล้วใช่ไหมอ่าไอไอไอแป๊บนึงขออีกสิบวิ เผื่อใครยังไม่พร้อม อ่าไอดีมพิมพ์พร้อม อ่ะสิบวิโอเคพร้อมพอดี อ่าไอดีมพิมพ์พร้อมเลย เตรียม rebuff ขึ้น rebuff ขึ้น rebuff มา rebuff มาเต้นเลือดมาอัดกันตรงกลางหน่อยแดนเต้นไม่ได้แดนแดนเต้นเลือดไม่ได้ อ่ะ rebuff rebuff rebuff
สองหนึ่ง
ตั้งที่แลนผมนะรอเซิร์ฟขยับมาขยับมาขยับมาตั้งเลยขยับมาตั้งขยับมาตั้งที่แลนผม อ่ะค่อยๆค่อยๆขยับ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 ไป ค่อยๆขยับไปค่อยๆขยับค่อยๆขยับขึ้นบนกับล่างบนกับล่างบนกับล่าง ตั้งบนกับล่างตั้งบนกับล่าง อ่ะสามสองหนึ่งเตรียมกดยาเตรียมกดยาวิ่งทะลุไปวิ่งทะลุไปวิ่งทะลุไปกดเค้กตั้งโซนหลังโซนหลังมันโซนหลังมันตั้งตั้งหลังมันตั้งหลังมันดันออกมา ตั้งหลังมันดันออกมาตั้งหลังดันออกมาตั้งหลังดันออกมา ตั้งหลังแล้วดันออกมาโยนแบ็คโอชุบชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยตั้งขวาบนตั้งขวาบนตั้งมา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 ตั้งขวาบนมาตั้งขวาบนมาตั้งขวาบนมาปิดไม้ดิตั้งขวาบนมาตั้งขวาบนมาตั้งขวาบนดันกลับคืนดันกลับคืนดันกลับคืนชุบเพื่อนหน่อยหลังหลังเล่นได้อยู่หลังเล่นได้อยู่ดันกลับคืนดันดันกลับคืนค่อยๆดันกลับคืนชุบเพื่อนมาเตะด้วยเตะด้วยดันกลับคืนมาชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเตะด้วยเตะด้วยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยค่อยๆเล่นไปเล่นไปเล่นได้อยู่เล่นได้อยู่ค่อยๆเล่นมาค่อยๆเล่นมาดันมาดันมาค่อยๆดันมาดันมาชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
อะไรอ่ะ ถึงแล้วออก
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไป ชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไป
น่าจะหมดแล้วพี่
อืมตั้งโซนหลังพอยาหมดร่วงเลยว่ะ อืมโอเคโอเคไม่เป็นไร อ่าตอนเนี้ย ตอนเนี้ยที่ที่ที่เท่าที่รู้นะคือ คือ